ครับ
สวัสดีครับช่อง
เอ้ยวันนี้อารมณ์ดีวันนี้ไปไหนครับ
ไปภูทับเบิกครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ได้ไปภูทับเบิก
สระบุรี
โอเควันนี้ตินจะไปแคมปิ้งนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องกรอกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะออกไป เป็นสายแคมป์กันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้มีสมาชิกข้างหลัง นี่ใครมาลงมาเรอแถวนี้ นี่มีออตินกับอามอนนะคะ กับพลขับคนเดิมนะคะดำสวัสดีช่องให้หน่อย กรอกโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้เราเป้าหมายของเรานะคะ เป้าหมายลับของเราวันนี้คือไร่สวนตาสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน จ้า ใช่ปกติเวลาเติมน้ำมันอ่ะ เราดับเครื่องนะ
เขาห้ามเล่นโทรศัพท์ด้วยแหละ
เอาเหรอ ป้าหมอไม่ได้โทรสักหน่อยป้าหมอกำลังพูดคุย
แล้วแต่
วันนี้นะคะ เราจะไปที่ไร่สวนตาสิทธิ์นะคะ <laughs> คนข้างหลังไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ไร่สวนตาสิทธิ์นี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีจ้า ตอนนี้แวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ หลับไปแล้วนะครับ หลับไปแล้วหนึ่ง อุ้ยไม่มีหมอนให้หลานเลยอ่ะ น่าสงสาร ต้องมีช็อตนี้
อร่อยเหมือนกันเนี่ย
<laughs> อะไรนะ
อร่อยเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยไหนชิมหน่อยดิไหนชิมหน่อย แป๊บนะคะ หมูปิ้งค่ะ กินไหมหมูปิ้ง
อร่อยเหมือนกันเนี่ย
อร่อยจริงอร่อยจริง เอาเดี๋ยวนะ สวนตาสิทธิ์นะคะ ถึงแล้วค่ะสวนตาสิทธิ์
สะพานสิ ไม่ฟังเหรอ
เนี่ยไงก่อนสะพาน
ทำไมดุจัง
นี่ใช่สะพานไหมเลี้ยวขวาลงไปเลย
ฮะ
บ้านเขานั่นนะ
นี่ไงเลี้ยวไปเลย นะนี่นะคะทางเข้าค่ะทุกคน
คุณตาก็ที่เยอะพอสมควร
สวนตาสิทธิ์
โอ้โหไม่มี
เลี้ยวขวาอีกไหมอะ
อย่าบอกนะทางนี้
เราตรงไปวนก็ได้
นี่น่าจะบ้านเขาแล้วนะ
ไม่ใช่เราถอยค่ะ ถอยนะคะทุกคนตอนนี้เราต้องถอยนะคะถอยรถค่ะ
ขับรถเหมือนดอมเลย
ดอมไหนอะ
ในจุดฟ้าไง
เราเข้าผิดนะคะเราเข้าผิดนะคะ
무 궁 화 꽃이 피었습 니 다.
ไปต่อค่ะ ติดลมไหมคะคิดว่า
ไม่ติดหรอก รถเราเป็นปิกอัพ เสียงน้ำ
ธรรมชาติจัด
ไม่น่าติดลมใช่ไหมดำ
ต้นทุเรียน
มันจะไปติดอะไรอีก
อุ้ยมีเนินเดี๋ยวนะไปไหนอ่ะ
เจ๊
อ๋อ
นี่ไงฉันจะว่า
โอ้โห
นี่นะคะ
โอ้โห
นี่นะคะ
โอ้โห โอ้ my god
สวนตาสิทธิ์ถึงแล้วค่ะ มาแล้วใส่แมสยังแมสล่ะแมส
หาย ไม่ได้ใส่หรอ
จะบ้าเหรอใส่ มาค่ะถึงแล้วค่ะสวนตาสิทธิ์นะคะเราไปดูพื้นที่กัน
เนี่ย
ตินพาไปทัวร์หน่อย
ไม่รู้
ตินอย่าลืมสวัสดีพี่ๆเขานะ
โอ้ยร้อน
เอาตรงไหนบ้างดีอ่ะตีน เอาตรงไหนบ้างดีอ่ะ
ตรงไหนสิ
<laughs>
ร้อน
อุ้ยน้องนอนหลับ สวัสดีค่ะ นอนหลับแล้วเหรอ อุ้ยตีนน้องนอนสบายมากเลยอ่ะ มาถึงนานยังคะ อ๋อ อุ้ยหลับแบบชิลมากเป็นไงคะทุกคนนี่ อันนี้มาวินหรือมาตินนะคะ มาตินหลับชิลมากเลยอะ ไปเรียกดำมาดูลูกชายสิ นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าแล้วนี่ยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลย นี่กลับมาพบกับวัยรุ่นเห็นวัยรุ่นไหมคะ นี่ที่ไหนนะ เดี๋ยวนะ อันนี้นี่น้องนุกคนสวยนะคะ นี่ลางานมาป่ะคะ ลางานมา นี่นังกี้โอ๊ย มันแบบไอเนี้ยมันแบบย้อนแสงย้อนแสง จริงความปิดปากนะคะ นี่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ นี่ดูสิคะ
ไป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 
ไปไหนก็ไม่รู้ไปตลอด มาแล้วมีเรือพายนะคะ เพื่อนๆมากันได้นะคะ ที่ไหนนะ คุณนิกที่ไหนนะ
สวนตาสิทธิ์
เออ
มีส้มโอกินฟรี
มีอะไรนะ
ส้มโอ ไม่ใช่ส้มโอนะส้มโอ
สมโอ คนบ้านไหนคะ อันนี้คนบ้านไหนอะ
โคราช
ตอบสั้นจังว่าโคราช อันนี้เรามาที่ไหนมีส้มโอ หรือว่ามี
ส้มโอลูกละ1,500 เอาเลยตามสบาย
อะไรนะ
ข้างหน้าโลละ50ถ้าเอาข้างๆนี่โลละ1,500
ลูกไอ้เหี้ยลูก
เอ้ยเราต้องเอา1,500ดิเราต้องเอา1,500นี่นะคะวัยรุ่นวัยรุ่น ยุ่งเหยิงมากนะคะทุกคน ยุ่งเหยิงมาก มาเที่ยวกันได้นะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู เดี๋ยวเราจะเดินไปหาป้ายสวนตาสิทธิ์เรามาผิดทางหรือเปล่าคะกี้ เดี๋ยวชิงช้าเราค่อยมาพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เราแฉะมาก เอ้า เขามีคนจองเรือไง ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย เราต้องแปรงฟันตลอดเหรอ จริงเหรอ เออเขาขับรถเหมือนเขาก็เหมือนแบบจะล้มนะ
ป้ายตรงที่เขียนว่าสวนตาสิทธิ์ไปทางไหน
ที่มีที่เล่นน้ำแล้วก็มีป้ายสวนตาสิทธิ์นะคะ
ที่เขียนว่าสวนตาสิทธิ์
หนูต้องเดินไปทางไหนอะ
อ๋อ
ไปเดินเดินเลาะเนี่ย
เดินเลาะ
ล้อไปเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ
จะไปเช็คอินแล้วคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะไปทางหน้าเด้อ เนี่ยย่างมาเนี่ยแล้ว
ค่ะ
จับไว้เออจับแบบนั้น
ใช่จับไว้
เออจับแบบนั้นแหละแล้วตีขา
ยังไงดำไม่ใส่ชูชีพอ่ะดำ ไม่ใส่ชูชีพล่ะ ไม่ใส่ชูชีพล่ะ ดำใส่ชูชีพก่อน ตรงนู้นลึกหมดเลยตีนต้องเอาใช้ห่วงยาง
เอามึงเลยมึงจะใส่
เอาใส่ตะคนใส่ตะคน วุ่นวายมากค่ะเพื่อนๆ วุ่นวายวุ่นวายมากค่ะเพื่อนๆกับการเดินทาง ของเขาไม่เดินบนบกเหมือนเราเขาจะเดินทางในน้ำอย่างเช่นแบบนี้นะคะ พิโกกกากทีมค่ะ ไปดูเลยค่ะ ตีค่อยๆลงตีค่อยๆลง ตินรอดำลงก่อน รออามอสอะรออามอส มอสมอส เอาเวลาขอความช่วยเหลือไง ใช่ ให้มอสลงก่อน มอสระวังแว่นหล่นหาย มอสรับน้องด้วย รับหลานด้วย เฮ้ยอย่าให้หลานเข้าไปให้เกาะห่วงยางอย่าเข้าไปข้างใน เอาชูชีพอีกไหมจะไปหยิบให้ ดามดามเอาชูชีพอีกไหมจะไปหยิบให้